It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I want shop, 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 shopping. It's my life. I need money, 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 money. Yeah.
ครับ สวัสดีครับ เล็กนะครับ ที่ปรึกษาการขายรถใช้แล้วซัมมิทฮอนด้ายูทคาร์สาขาพัฒนาการนะครับ ครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่มาแนะนำนะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งพัน เทอร์โบนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น SV นะครับ เป็นรุ่นรองท็อปนะครับ ลูกค้า เลขไมล์ เก้าพัน กิโลนะครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ลูกค้า ลูกค้าสามารถจัดเต็มได้เลยนะครับ ไม่ต้องดาวน์นะครับ ใช้เงินออกรถไม่ถึง สองหมื่น บาทนะครับ ลูกค้า เดี๋ยวเล็กพาไปชมรถรอบๆคันกันเลยนะครับ
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I want shop, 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 shopping. It's my life. I need money, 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 money. Yeah.
ครับเล็กพาชมรถรอบๆคันแล้วนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับ ลูกค้าครับเดี๋ยวเล็กมาทวนแคมเปญอีกรอบหนึ่งนะครับคันนี้นะครับเป็น Honda City นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ อ่า SV นะครับเป็นรุ่นรองท็อปนะครับเป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับลูกค้ารถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเลขไมล์ เก้าพัน กิโลนะครับลูกค้าลูกค้าประวัติเครดิตดีนะครับสามารถจัดเต็มได้เลยนะครับไม่ต้องดาวน์นะครับใช้เงินเบ็ดเสร็จนะครับไม่ถึง สองหมื่น บาทนะครับออกรถคันนี้ได้เลยนะครับลูกค้าครับ ดอกเบี้ยนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือลูกค้าเลือกผ่อนสูงสุดได้ถึง แปดสิบสี่ งวดเลยนะครับลูกค้าครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับแวะเข้ามาชมรถได้นะครับโชว์รูมอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ สามสิบ นะครับเปิดทำการทุกวันนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับลูกค้าครับนอกจากจะขายรถแล้วเรามีรับซื้อรถเข้าด้วยนะครับลูกค้าลูกค้าท่านใดต้องการขายรถนะครับแอดไลน์นะครับส่งรูปรถส่งสำเนาทะเบียนรถนะครับเลขไมล์นะครับ ส่งมาเราทางโชว์รูมนะครับจะประเมินราคาเบื้องต้นให้ก่อนนะครับถ้าราคาใกล้เคียงกันยังไงเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่วิ่งไปดูรถถึงบ้านเลยนะครับจ่ายเงินที่บ้านวันนั้นเลยนะครับลูกค้าครับ ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจสมิธเราด้วยนะครับสวัสดีครับ